สวัสดีครับร้านแป๊ะอะไหล่ยนต์จังหวัดปราจีนบุรีครับวันนี้ครับนำเสนอเลยนะเป็นคูโบต้ารถตัดหญ้านั่งขับคูโบต้าเครื่องยนต์13แรงนะ รุ่นใหม่ OHV นะครับ OHV คูโบต้า เดิมๆจากญี่ปุ่นไม่ผ่านการทำสีใดทั้งสิ้น ครับสีเดิมนะครับอันนี้เราล้างน้ำเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ13แรงเดินเบาอยู่ที่9แรง สวยๆเลย ถาดตัดก็โอเคนะครับเป็นใบแบบสวิงตัวนี้ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์คูโบต้ารถก็ของมันเลย นะครับอ้าวเปิดอันนี้คาบูนะครับเนี่ยเดิมๆเลย นี่ครับระบบสายพาน สวยๆเลยครับถาดก็ดีนะครับถาดไม่ผุนะครับถาดดี อ้าวติดเครื่องให้ดูเลยดีกว่า อันดับแรกครับโช้คก่อนนะนี่ดันมาหน้าสุดนะครับโช้ค แล้วก็บิดกุญแจ นะครับอ้าวเดินหน้า มีเกียร์ช้าเกียร์ไวนะครับเป็นระบบขับเคลื่อนด้วยไฮดรอลิกนะครับตัวนี้ ครับช้าไวได้เลย ถอยหลัง นะครับเดี๋ยวจะตัดให้ดูครับอันนี้เป็นระบบ ยกขาครับสูงต่ำ นะครับใบพัดทำงาน เดี๋ยวใบพัดทำงานแล้วนะ ครับ เดินหน้าไปใบพัดทำงานไป อันนี้เดินเบาครับเราไม่ได้เร่งเครื่องนะ เนี่ยตัดแบบเดินเบาเลยอ่ะ นะครับนิ่มๆเลยเก่าจากญี่ปุ่น ครับพอดีไม่ได้นั่งขับนะครับ อันนี้ดับเครื่องนะครับ ตัวนี้เหยียบปุ๊บเกียร์มันจะเข้ามาอยู่ที่ตำแหน่งเดิมสมมุติเราเข้าเกียร์อยู่นะครับพอเหยียบปุ๊บเกียร์จะเข้าตำแหน่งเดิมปึ๊บเห็นไหมครับ ไประบบ safety สนใจครับโทร 0851087093 สำหรับคูโบต้า13 แรงคันนี้มาใหม่เลยวันนี้เลยครับ ขอบคุณครับ